โอ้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 ย ขวัญ โอ้ ยเมา เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ในเกม จี ที เอ วี นะฮะอยู่ในเซิร์ฟ lastcity นะครับซึ่งห่างหายการพากคลิปแม่งโคตรจะนานเลยประมาณเกือบเดือนได้นะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามากัญชานะครับซึ่งการที่กัญชาเนี่ยก็ต้องคอยระวังตำรวจแล้วก็ ระวังโจรนะครับ แล้วก็
Okay.
มีเยอะแยะมากมายหลายอย่างส่วนจุดนะครับผมจุดก็จะอยู่ประมาณเขาแครอทนะครับผมเขาแครอทก็ด้านล่างผมก็จะเป็นแครอทนะฮะ ประมาณ ประมาณกี่เลขเลขเท่าไหร่วะเนี่ยประมาณเลขหนึ่งแปดสี่นะครับ ซูมให้ดูแล้วกันเพื่อนเนี่ยนะนี่นะครับผมเขากำลังโคแครอทอยู่เลยหนึ่งคน ฮ่าฮ่า เดี๋ยวผมก็จะมากินกัญชาเลยนะครับผมแล้วก็โคเคนด้วยเออลืมบอกไปโคเคนก็จะดูด้านหลังนะครับผมอยู่ด้านหลังของกัญชานะฮะการเก็บนะครับผมก็กด E นะครับกด E ใต้ต้นมันเลยนั่นแหละ คุณก็น่าจะรู้แล้วนะครับ E เก็บไปเลย ซึ่งกัญชาแล้วก็โคเคนเนี่ยมันเอาไปผสม เป็นส่วนผสมของเอ่อแคปซูลนะครับแคปซูลนี้ก็ใช้อย่างละหนึ่งหรืออย่างละสองนี่แหละผมไม่แน่ใจแล้วก็ใช้เงินด้วย เดี๋ยวไปต้องต้องไปดูที่ตู้ process นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนเลยเลยกันเดี๋ยวไปเจอกัน ตอนที่เก็บเสร็จแล้ว โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เก็บเสร็จที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่ถึงขั้นเต็มตัวนะครับผมก็เก็บไป สิบใบนั่นเอง เพื่อ ไปทำแคปซูลนะเดี๋ยวเราไปเก็บโอเคกันต่อเลยเพื่อที่จะได้แบบคลิปมันจะได้ไม่ยาวเนาะ ถ้าผมเก็บเต็มตัวก็ประมาณสี่สิบอันนะ นี่นะครับผมโคเคนก็อยู่ด้านล่างเลย ใกล้กันเลย มันเป็นส่วนผสมของแคปซูล ย่ำไม่ ต้องเก็บไปคู่กันนะครับถ้าเก็บไปอย่างเดียวก็อาจจะได้ เก็บต่อเลยแล้วกันไป ต่อเลยกันต่อเลยกันต่อเลยกัน อึ๊บอันสุดท้ายอึ๊บ อืดอืด อ่าได้แล้วครับหนึ่ง โอเคตอนนี้ผมได้มา สิบอันนะครับผมโคเคนแล้วก็ กัญชานะครับสิบใบนะครับผม ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเตรียมเงินก่อนเลยเดี๋ยวผมไปกดเงินก่อนดีกว่า ไม่ต้องขั้นตรงขั้นตอนแล้วไม่ต้องมีขั้นตอนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ process เลยเลยกัน ไปกดเงินก่อนเลยขอไปกดเงินก่อนผมไม่มีตังค์ ผมไม่มีตังค์ที่จะไปทำงาน โอเคเราไปเจอกันจุด process เลยครับ เอาเลยครับผมก็ตอนนี้ผมได้ใกล้ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วใกล้ถึงนะครับผมไม่ใช่ใช่จะถึงนะ ให้ดูนะครับผมให้ดูซอยเข่านะดูซอยเข่ามันจะมีซอยเข่าเดี๋ยวผมขอกดเงินก่อนเลยกัน ตังวะ ขอกดตังก่อน โอเคครับผมตอนนี้ผมได้กดเงินมาละ เป็นเงินยี่สิบล้านบาท พอเลยงั้นอยู่ในประเทศนี้ผมไม่ต้องทำงานนะถ้ามียี่สิบล้านนะ เนี่ยเรียกเขาซอยเนี่ยนะครับผมมันจะมีซอยเข้าไป ก็จะเป็น เอ่อยังไงวะ เป็น จะเป็นห้องกระท่อมเลยไหมเรียกว่ากระท่อมเรียกว่ากระท่อมเลย กระท่อมน้อยๆเนี่ยครับผมเนี่ย เนี่ย คล้ายๆลงรถ อยู่เลขเท่าไหร่วะ ประมาณ ศูนย์ ศูนย์เก้าเลยกันเอาง่ายๆเก้าทะเลขับรถเข้ามาเลยครับผมจอดก่อนจอด จี ที บี สีส้มอันรวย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 จอด จี ที บี สีส้มอันโคตรสวยเลยครับ นี่เลยก็จะเป็นโต๊ะปรุงยาเสพติดนะครับ กด E แล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นแคปซูลนะครับส่วนผสมนะ เห็นไหมก็จะเป็นโคเคนสอง อี เอ็ก พี หนึ่งแล้วก็กัญชาเป็น สองใบนะครับแล้วก็มันนี่นะฮะก็คือเงินเขียวหนึ่งร้อยบาทนะ ก็กาดำนะครับ แล้วก็ส่วนที่จะได้ก็จะเป็นแคปซูล จะทำเก็บมาเท่าไหร่วะดูกัน ผมเก็บมาประมาณประมาณประมาณสิบอัน อ่ะยี่สิบห้า เพียงเงินห้าร้อยครับกันเลย ไงกำลังจะครับหา ง่ายได้จริงๆเลยนะครับก็ต้อง เป็นการทำงานที่แบบลึกลับและก็ตื่นเต้น รับงาน เอ่อขายกัญชาหรือว่าเอ่อขายยานะฮะ มันงานที่แบบถูกจับแล้วแบบ เสียเงินเสียตองเสียทองไม่ใช่เสียทอง <laughs> เสียตอง โอเคเดี๋ยวผมขอรับเซตก่อนเลยกันเราไปเจอกันตอนเซต จะได้ หรือว่าจะเสีย
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เอาเลยครับผมตอนนี้ผมก็ได้เอ่อ เมล็ดแคปซูลไม่ใช่เมล็ดเมล็ดก็คือเป็นพัก เม็ดแคปซูลนะครับเม็ดยานั่นเอง ที่ผมทำไปห้านะในตัวผมมีสิบ ทำไปห้าเป็นสิบห้านี่ครับผมไป แต่งนะครับ ก็ถ้าไปขายนะฮะก็ขายได้กดใช่นะครับผมใช่ไปเลย ขายนะกดใช่ไปเลยมันก็จะมีบอกให้ไปใช่ในเมืองนะ ให้ไปใช่ในเมืองนะครับผมเพราะว่า เอ่อ เอ็น พี ซี นะมันจะรอรับแค่ในเมืองมันไม่ออกรับเอ่ออะไรนอกเมือง ประมาณนี้ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับผม ขอปิดคลิปตรงนี้แล้วกัน ดูสวยดีป่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าพามาหายาอะไรกันคลิปหน้า ก็อย่าลืมกดเอ่อ subscribe กดไลค์ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้านะ บายครับ